ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามผลงานของเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับวันนี้จะพามาชม มะม่วง พันแก้วขมิ้นนะครับผมจะให้ดูว่า ปกติมะม่วงมันจะเป็นเรื่องธรรมดาการออกดอกนะครับแต่ของแก้วขมิ้นนะจะพิเศษนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ชี้แจงตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเนี่ย ดูครับ ว่ารอบรอบแรกนี่ที่ ออกดอกมานะครับ ผลก็จะโตแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็ โอ้ออกเต็มต้นแล้วครับซุกไว้เต็มต้นแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนะตรงนี้ด้วย แล้วที่สำคัญก็คือ ครั้งที่สองนะครับ เขาจะออกดอกอีกรอบนะครับดูท่านผู้ชม จะออกดอกอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เตรียมน่าจะเป็นรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่สามอีกนะครับเนี่ย อาจจะเป็นเนี่ยตาดอก ดูครับ นี่นี่นี่ครับตาดอกรุ่นรุ่นที่สามน่าจะเริ่มออกดอกอีกครับ เพราะฉะนั้นคือมะม่วงนี้จะออกดอก ประมาณ สามถึงสี่ รุ่นนะครับติดติดกันไม่ได้ออกมาทีเดียวเลยนะครับ แล้ว นี่ครับอาจจะเป็นรุ่นแรกมานะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู แล้วก็จะมีดอกรุ่นสองรุ่นสองก็คือนี่นี่นี่ครับ เป็นรุ่นนี้ครับนะ เราจะให้ดูว่านี่ฮะเล็กๆนั่นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเล็กๆนี่นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นสาม รุ่นสี่ เขาจะออกประมาณสี่รุ่นแล้วนะครับชุดนี้ ก็คือข้อดีที่ผมสังเกตดูว่า มันก็ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดินด้วยนะครับที่เขาสะสมอาหารได้เยอะ เนี่ยครับข้างล่างดินดำมากนะครับเพราะว่าผมใช้ สูตรแกลบดำและเปลือกมันสำปะหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอนหวานนะครับบอนบอนจืด บอนที่เอามากินได้กับลาบกับอันนี้กับน้ำพริกเลยครับ บอนนะ นี่ครับความพิเศษของ มะม่วงพันธุ์นี้นะครับก็เลย อยากให้ ท่าน เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมมา สังเกตดูนะครับแก้วขมิ้นนะครับ มะม่วงนี้ได้มาจากประเทศเขมรนะครับที่เห็นเขาปลูกแล้วออกดอกทั้งปีผมก็เลยได้พันธุ์มาจากประเทศเขมรนะครับ ได้มาหลายต้นอยู่นะครับแล้วก็ปลูกในบ้านแล้วก็ปลูกในบ้านหนึ่งต้นแต่ปลูกที่ไร่ของผมนะประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ ก็ดูนะครับถ้า อ่าสังเกตดูว่าถ้าผลยังไงหรือความสุขความหวานเป็นยังไง ผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมหรือว่าท่าน เอฟ ซี ได้ดูอีก จะได้แบ่งปันกันเอาไปปลูกนะครับ ปีนี้มะม่วงออกลูกดกมากครับ ติดลูก เต็ม ต้นเลยครับปีนี้ ดูนะครับวันนี้ให้ท่านผู้ชมดูมะม่วง พิเศษก็เนี่ยข้างๆต้นมะม่วงก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับออกดอกออกผลอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ออกหลายทลายอยู่นะครับเก็บไปกิน หลายทลายแล้วครับก็จะเป็นรุ่นใหม่อยู่ข้างบนนี้ครับเนี่ยเริ่มออกจาวอีกแล้วครับ ออกดอกออกจาวครับ ให้ดูนะครับตอนนี้เป็นมะพร้าว พันเตี้ย แล้วก็จะมีใกล้ๆกันอีกก็จะมีต้น มะละกอฮอลแลนด์ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกเขาออกมัน ออกจะออกสีเขียวๆสวยมากครับลูกกำลังพอดีพอกินแล้วครับ นู่นครับ <coughs> โอ้ย สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยครับช่วงนี้ นี่ครับจะมีมะนาว มะนาวก็เริ่ม ออกดอกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ออกดอก ต้นเล็กนิดเดียวนะแต่เขาเกิดความ สมบูรณ์ อ่าจะมีข้างมาอีกกับตะไคร้นะครับ แค่ข้างนิดเดียวนะครับตัวนี้ ก็จะมีบอนอันนี้บอน ที่เราต้มกินได้นะครับแล้วก็จะมีต้น กินกับลาบเขาเรียกว่าต้นอะไรนะต้นนี้ แล้วก็จะมีต้นจิกจิกน้ำครับ จิกน้ำแล้วข้างต่อไปก็จะเป็นต้น ผักติ้วครับ เนี่ยแค่ข้างรั้วแค่ข้างที่ทางเข้ามาชั่งมันนะครับตรงนี้ อันนั้นเป็นแต่ช่างนะครับ เพราะว่าเรารักต้นไม้รักสีเขียวครับ ปลูกเข้าไปครับท่านผู้ชม มาทางนี้ก็จะเป็นกล้วย อันนี้จะเป็นกล้วยหอม ไอคาเวนดิชครับตัวนี้ ดูครับลูกเขา ออกอันนี้ก็ได้ครอบถุงปุ๋ยไว้ก่อนเผื่อเขาจะเจอแดดแล้วสีเขาไม่สวยนะครับ เจอแดดเต็มๆเลย อ่าก็จะมีมะยม มีผักเม็กนะครับต้นเม็กครับอยู่ใกล้ต้นมะยมเดี๋ยวผมให้ดูครับเนี่ยต้นเม็ก มะยมแล้วก็น้อยนาครับ แล้วก็จะมี มะนาว มะนาวมะม่วงหาวมะนาวโห นี่ครับออกดอกแล้วครับก็แซมในต้นมะนาวนะครับ ปัดต่อไปก็ต้นเป็นต้นมะละกอเก็บ เก็บกินได้หมดครับตรงนี้ ออกดอกออกยอดออกผลแล้วครับ นี่แค่นิดเดียวเองครับตรงนี้ก็ฝากทุกชมยามเช้านะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ ด้วยนะครับสิ่งดีๆมีประโยชน์ตรงนี้ข้างๆบ้านเฉยๆนะครับยังไม่ได้ถ่ายที่สวน โอเคครับสำหรับเช้านี้ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง YouTube เสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับเช้านี้ครับ